ครู่เบรกแรก เราพูดถึงสปา รักร่วมเพศซึ่งอย่างที่ผมย้ำ ไม่มีอะไรผิดเลยนะฮะเพียงแต่มันผิดพลาดตรงที่ท่านไปรวมตัวกัน ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นปัญหาเรื่องคลัสเตอร์มันจะเกิดคลัสเตอร์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยไม่ควรจะมี ช่วงนี้สระบุรีฮะ ตำรวจ บุกจับเซียนพนันไฮโลยี่สิบแปดคนกลางป่าเลยทีเดียวน้องไบร์ท
ของกลางเพียบเลยค่ะไปเล่นกันอยู่ในป่าหลังบ้านไม่มีเลขที่ที่หมู่สี่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะคะ
อืม
เฮ้ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปนี่คือกำลังใจจดใจจ่อกับลูกเต๋าที่จะเปิดออกมาค่ะ
อันตรายก็ยังพากันหนีมาเนาะ
อ๋อมันจะสูงมันจะต่ำอะไรประมาณอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ จับได้ทั้งหมดยี่สิบแปดคนผู้ชายสิบห้าผู้หญิงสิบสาม
ที่น่าสนใจตอนเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าไปแล้วประกาศเลยนะฮะ ทุกคนนั่งอยู่กับที่อย่าหนี น้องไบร์ทคิดว่าจะเชื่อไหม
ไม่มีใครเชื่อวิ่งหนีกันทุกคนเข้าไปในป่าค่ะ ทีนี้ก็เลยจับได้ไม่หมดนะคะจับได้บางส่วนบางคนก็หนีไปได้สรุปแล้วยี่สิบแปดคนอย่างที่บอกค่ะ
นี่ฮะ แต่วิธีของตำรวจยุคใหม่เนี่ย เขา อาจจะบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะต่อไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วค่อยไปไล่ตามเพราะมันก็จะอยู่ในชุมชนเนี่ยน้องไบร์ท่
ใช
อันนี้
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกา